สวนผักหวานป่าบ้านพระยืนสวัสดีครับ ก็เช้านี้ อากาศสดชื่นนะครับ อากาศสดใสดีแจ่มใสดีนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกตั้งแต่ประมาณสัก ห้าทุ่มเกือบหกทุ่มนะครับ จนถึงตีสาม ตีสี่ นะครับ ที่จังหวัดขอนแก่นก็ น่าจะตก ทั่วกันนะครับ น่าน่าจะตกกันทั่ว ครับ เดี๋ยวเช้านี้ ผม เอาตัวอย่างของต้นกล้าที่ปลูกแบบ ปลูกเหมือนจะปลูกทิ้งนะครับ <laughs> ปลูกซ่อมปลูกเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ดูแลอะไรเท่าไหร่ ทิ้งทิ้งว่างๆนะครับ ทิ้งทิ้งว่างๆ เพราะว่า หลายอย่างนะครับ งานประจำก็ยุ่งนะครับ ทำนาปีหกสามก็ <laughs> ฝนฟ้าก็ทิ้งช่วงบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ต้องดูแลหญ้าดูแลอะไร นะครับ ก็ทำทำเท่าที่มีเวลานะครับ ทำเท่าที่มีเวลา เดี๋ยววันนี้จะให้มาดูต้นกล้า ของปีหกสามอีกโซนหนึ่งนะครับ นี่ก็ปลูก ปลูกแซม เพิ่มแถวนั่นแหละนะครับ เห็นว่าดินมันว่างๆ ดินหลวมๆ ผมก็เลยอ่ะลองลอง น่าจะเพิ่มได้สักแถวหนึ่งนะครับ ต้นนี้ดูเห็นมีแวว ดี <laughs> โตครับ โตใช้ได้เลยนะครับ ปลูกวันเดียวกันกับแปลงหกสามแปลงเมื่อวานที่เอาให้ดูนั่นแหละครับ ยังไงบ้างครับ ยอดนี้ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวให้ดู ใกล้ๆใกล้ๆ ประมาณสัก สิบกว่าเซนได้อยู่มั้งนะครับ จากต้นขึ้นมา ข้างๆกันก็ ถอด สลัดเมล็ดแล้วนะครับ แมงอะไรไม่รู้เกาะ นะครับ แปลงนี้รดน้ำยังไงก็แทบไม่ได้ทำอะไรนะครับ แทบไม่ได้ทำอะไรเลย เป็นไปตามธรรมชาติเลยครับ ก็เตรียมแค่หลุม แล้วก็เอา ที่ครอบไว้นะครับ ครอบไว้ สภาพดินก็เป็นดินใหม่ นะครับ หลวมๆ แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากนะครับ มาดูข้างๆกัน ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ <laughs> อ๋อ มีมดมาทำรังใส่ครับ ต้นหนึ่งก็โตครับ อีกต้นหนึ่งก็เพิ่งจะเป็นยอดนะครับ เพิ่งจะสลัดเมล็ด โตได้ดีครับ ผมเตรียมหลุมก็เอาแค่ขี้วัวรองนะครับ มากไหมก็ถือว่าค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะเลยครับ ค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ การเตรียมหลุมเตรียมอะไร ใส่ปุ๋ยคอกในปริมาณที่เยอะอยู่ ครับ เมื่อกี้ต้นนี้ผมลองเปิดดูแล้วก็ ยังไม่สลัดเมล็ดนะครับ อีกอันหนึ่งเพิ่งสลัด อีกอันหนึ่งยังไม่สลัดนะครับ อาจจะเป็นที่เมล็ดด้วยนะครับ อันนี้ กระถางวางไม่ตรง ต้นอื่นเป็นยังไง ลองสุ่มๆดูแล้วกันนะครับ สุ่มๆดู ต้นนี้เป็นอย่างไร เพิ่งสลัดเมล็ดก็มีนะครับเพิ่งสลัดเมล็ดก็มีเหมือนกัน ปลูก เพิ่มเติมครับชดเชย แปลงที่สวนผมปีที่สามปีที่อ๋อขอโทษครับปีที่สี่กับปีที่ห้าเนี่ยเริ่ม อันนี้บอกเล่าปัญหานิดหนึ่ง เริ่มจะมีปัญหาเรื่องเชื้อราในดินแล้วนะครับเชื้อราในดิน พื้นที่ที่มันมีน้ำขัง ในหน้าฝนเนี่ยไม่ค่อยดีไม่ค่อยดี แต่ถ้าโซนเนี่ยดีนะครับโซนเนี่ยดีนี่ผักหวานพวกเนี้ย โซนนี้ดีโซนอีกโซนหนึ่งเป็นหลุมหลุมน้ำขังเนี่ย ไม่โอเคไม่โอเคนะครับเป็นเชื้อรา เป็นเชื้อรา อันนี้ก็คือหมายถึงว่าผมก็คิดหลายๆเหตุปัจจัยนะครับคิดหลายๆเหตุปัจจัย บางท่านอาจจะบอกพี่เลี้ยงตายมันก็ตาย ผมมองว่า สำหรับผมแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นเชื้อราในดินเพราะว่าการเปรียบเทียบ เรื่องของ เรื่องของตำแหน่งเรื่องของความชื้นในดิน เพราะบางทีมันก็เปรียบเทียบอย่างเช่นผมตัดต้นพี่เลี้ยงออกต้นไม้ร่มเงาออก มันมี คือมันตายก่อนที่จะตัดไม้ร่มเงาออก นะครับ ประเด็นก็คือ ต้นใกล้เคียงกันบางต้นตายบางต้นเฉาบางต้นไม่เฉาแสดงว่ามันมัน มันมีความแตกต่างกันอยู่ นะครับ ตัดกับไม่ตัดไม้ร่มเงาก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับดินกับเชื้อราในดินนะครับ อีกอย่างหนึ่งผม มันไม้ร่มเงามันเป็นไม้เชิงเดี่ยวนะครับ เราก็ปลูกตะขบมะขามเทศ บางที เราลืมพวก เชื้อราที่เป็นเชื้อราประโยชน์ในดินนะครับ พวกที่อยู่ตาม ไม้สกุลยางหรือไม้ป่าเบญจพรรณอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็เลยเอ๊ะเราเราเราน่าจะหาพวกไม้ป่าเบญจพรรณมาปลูกเพื่อที่จะ สร้างความหลากหลาย แล้วก็ให้มันเป็นระบบนิเวศที่เกื้อกูลกัน ก็ต้องจัดการกับเชื้อราในดินนะครับ ที่สวนผม กับสภาพที่มันอาจจะดินอีสานนะครับ ดินอาจจะเป็น เปรี้ยวๆหน่อย กรดเล็กน้อยอะไรเงี้ยนะครับ ว่ากันต่อครับ หลุมนี้ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ โตได้ดี ครับ ยอดสวยเลยนะครับ นะฮะ อันนี้คือแทบไม่ได้ดูแลนะครับ ปลูกทีเดียว เจอกันอีกทีหนึ่งตอน ตอนที่ ตอนที่สลัดเมล็ดอะไรเงี้ยนะครับ หลุมอื่นเป็นยังไง นี่ก็ถือว่า ใช้ได้ครับใช้ได้ ขอโฟกัสใกล้ๆหน่อย อ้าว สงสัยต้องได้เปลี่ยนกล้อง <laughs> ค่าสปอนเซอร์ก็ยัง งวดแรกยังไม่ออกเลยนะครับ เปลี่ยนกล้องก็คงจะต้องได้ควักกระเป๋าอีก <laughs> ยังยังยังไม่ เน้นเรื่องอุปกรณ์เท่าไหร่นะครับ เอาแค่แบบ อ่ามีให้พอได้เล่าสู่กันฟัง อ่า อันนี้มองเข้าไปยังไม่สลัดเมล็ดนะครับ ดูต้นอื่น อ่ะลุ้นไปพร้อมๆกันครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันต้นนี้ก็เพิ่งเปิด อ่าใช้ได้นะครับใช้ได้ใช้ได้ เอายาวก่อนยาวเยอะเหลือเกิน อ่า ปลูกแบบทิ้งๆขว้างๆ พอผักหวานพอเราปลูกได้เยอะๆแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องง่ายแล้ว หลังจากนั้นก็ ปลูกแบบไหนครับ ปลูกแบบอ่ะปีนปลูกไว้ทิ้งๆไว้ เดี๋ยวค่อยมาดูอะไรเงี้ยนะครับค่อยมาดู หากระทงกระถางมาคว่ำหาหลักมาปักไว้ ไม่ให้คนมันเหยียบอะไรเงี้ยนะฮะ อยู่ใส่ละเนี่ยเอา เออ ไม่เห็นสักต้นครับปล่อยมันไว้ก่อน คงลึกมั้งอ่าครับ หรืออาจจะคนเหยียบจมก็ไม่รู้นะ <laughs> อันนี้เพิ่งสลัดเมล็ดครับ ปลูกผักหวานก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับตายบ้างโตบ้าง อ่าถ้าจะช่วยมันก็เรื่องดินเรื่องปุ๋ยครับ ดินหลวม ร่มเงามีอ่า ผมเชื่ออย่างนั้นผมเชื่อเรื่องดินเป็นหลัก มาดู พวกโตแล้วบ้างครับ ห้าปีกว่าจะเข้าปีที่หก ต้นที่โต ตรงนี้เหี่ยวตาย ตอนนี้ยังอยู่ โตบ้างใหญ่บ้างสลับกันครับเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติของต้นไม้นะครับมีต้นตรงต้นสูงต้นเตี้ย ต้นอะไรก็ว่ากันไปนี่ขนาดผมคัด คัดพันธุ์ที่แบบ <laughs> พันธุ์ที่แบบคิดว่านิ่งแล้วนะครับคิดว่า โอเคแล้วแหละ แม่พันธุ์แม่พันธุ์มันก็มี อ่อนแอมีแข็งแรงแหละครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะ ลองดูอันนี้ เห็นไหมครับ ใบใหญ่ ใบใหญ่ครับใบใหญ่ใบใหญ่ยอดเหลืองอย่างที่ว่าไว้นะครับอย่างที่บอกไว้ นะครับต้นพันธุ์ ต้นเดียวกันผลก็ยังแตกต่างกันนะครับ เหมือนกันแหละครับ ธรรมชาติ คนโบราณว่าอะไรนะ ลูกแม่หนึ่งมันก็จะต้องมี อ่อนแอบ้างมีแข็งแรงบ้าง เพราะว่าลูกแม่หนึ่งสิมีผู้หนึ่งอะไร <laughs> คำผานคำผาน <laughs> ครับ ก็ก็ว่ากันไปครับคือคือมันเป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติ มีเด่นมีด้อย อ่า ถ้าผักหวานป่า ปลูกได้ ได้ง่ายๆ อ่า มันก็คงจะ คงคงไม่ต้องมาซื้อเมล็ดพันธุ์ อ่า คงไม่ได้เกิดการค้าใช่ไหมครับ ถ้าปลูกง่ายโตง่ายหาที่ไหนมาปลูกก็ได้ ไม่ต้องปลูกปลูกเดี๋ยวก็ราคาก็ตกต่ำ <laughs> ที่ที่เห็นราคาตกต่ำเราเห็นแล้วนะครับตัวอย่าง แหล่งผลิตผักหวานป่าที่ใหญ่ที่สุด ในประเทศไทย ปลูกเป็นพันไร่นะครับ ทุกวันนี้ปีนี้ผมเริ่มเห็นละผมเริ่มเห็นสัญญาณบางอย่างก็คือ การปลูกผักหวานป่า ที่ปริมาณล้นตลาด ล้นเฉพาะเป็นบางตำแหน่งนะครับ แหล่งผลิตอยู่ที่บ้านหมอสระบุรี แต่แหล่งกินหมายถึงว่าคนบริโภคนะครับคนบริโภคอยู่ที่ภาคอีสาน ตอนนี้อีสานเริ่มผลิตได้เยอะพอสมควรนะครับเริ่มมีการ เริ่มมีการปลูกแล้วก็มีการเตรียมตัว นะครับมีการจัดสิ่งแวดล้อมในการปลูกผักหวานได้ค่อนข้างดี ครับเราจะเริ่มเห็นการ ขุดต้นผักหวานขายในรูปแบบของการ เป็นแบบต้นไม้ล้อมแล้วครับทีนี้ เริ่มเห็นละ เริ่มเห็นไม้ล้อมใน ในบ้านหมอ ล้อมออกมาขายละ นะครับเริ่มล้อมผักหวานออกมาขายละ อ่าเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นลักษณะการ ถ้าว่าไปตามหลักธรรมชาติคือการปรับสมดุลนั่นแหละนะครับปรับสมดุลปรับสมดุล <laughs> ปรับสมดุล เอ่อ ต่อไปจะเป็นยังไงนะครับ ต่อไปจะเป็นยังไง ผมมองว่าผักหวานในภาคอีสานยังยังไม่เพียงพอต่อการบริโภคนะครับยังไม่เพียงพอต่อการบริโภค การปลูกในอีสานเนี่ยปลูกเพื่อที่จะ จำหน่าย หรือในเชิงพาณิชย์ก็ยังมีช่องทางอยู่ยังมีช่องทางอยู่ อ่า ปีที่ผ่านมาโควิดเราจะเห็น เห็น ปรากฏการณ์ของผักหวานล้นตลาดแล้วก็ไม่สามารถส่งผักหวานได้ นะครับ เรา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 เห็นปรากฏการณ์นั้น เห็นราคาถูกเก็บฟรีดีกว่ามันแก่อะไรเงี้ยนะครับ เราเห็นละ ผมว่า ผมว่าในอีสานก็ยังยังไม่ถึงขนาดนั้นยังยังไม่ถึงตรงนั้นหรอกยังไม่ถึงตรงนั้นนะครับ ย้อนกลับมาที่ที่ผมพูดเมื่อกี้ผักหวานในยุคโควิดกิโลละสามบาทสามสิบบาทสี่สิบบาท หน้าสวนนะครับ ในขณะเดียวกันมาเจอภาคอีสาน โควิดปลายทางเขาก็ไม่ค่อยกินอีกนั่นแหละเพราะมันตลาดมันไม่เปิด นะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ผักหวานถูกลงนะครับผักหวานยังขายได้กิโลละสามร้อย สี่ร้อยในราคาขายปลีก ครับ ต้นนี้เป็นไรครับเนี่ย นี่แหละครับที่ผมบอกว่าเชื้อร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 าผมกำลังจะ หาวิธีจัดการมันนะครับ หาวิธีจัดการมัน มันมีอยู่สองความเชื่อสองสันนิษฐานบทบทสมมุติฐานนะครับข้อสันนิษฐาน จะว่าไปแล้วต้นนี้ถ้าพี่เลี้ยงผมตัดออกนะครับไม้ร่มเงาถ้าบอกว่าบางคนเชื่อว่าร่มเงาตาย นะครับไม้ร่มเงาไม้พี่เลี้ยงตายจะทำให้ผักหวานตายไปด้วยนะครับผักหวานตายไปด้วย นะครับ ก็ความเชื่อที่หนึ่งอันนี้ไม่ใช่ความเชื่อของผมนะครับไม่ใช่ความเชื่อของผม ผมเห็นแววไอ้ตัวเนี้ยผมติดตามมาดูทรงมันไม่ค่อยโอเคนานละนะครับดูมันไม่โอเคนานละ ถึงมันจะมีร่มเงาแต่ว่ามันก็ ทรงเริ่มจะแบบ <laughs> เริ่มเฉาเริ่มอะไรละ นะครับเริ่มเฉาเริ่มอะไรละ เพราะฉะนั้นผมดูละไอ้ต้นข้างๆกันมันก็ยังไม่ตาย นะครับเห็นไหมฮะโซนนู้น จะบอกว่าพี่เลี้ยงตายนะครับมัน ผมตั้งใจ จัดการกับตะขบนานละเพราะว่ามันไม้มัน มันเริ่มมีอายุขัยแล้วนะครับ เริ่มเป็นเชื้อราในดินโซนเนี้ยนะครับโซนเนี้ยโซนนี้ ซึ่งต่างจากปีแรกมากปีแรกไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับปีแรกไม่มีปัญหา ครับไม่มีปัญหาอะไรเลย พอมาระยะหลังเรื่องของพวก ร่มจัดเกินไปอะไรเกินไปเนี่ยนะครับทำให้ราสะสมในดินเนี่ยผมว่าค่อนข้างเยอะขึ้น เนี่ยฮะ พวกเนี้ยตาย อย่างเงี้ยตายครับตาย พวกนี้ก็ยังอยู่ อยู่แต่ก็อยู่แบบทรงไม่ค่อยดีอยู่แบบทรงไม่ค่อยดี นะครับอยู่แบบทรงไม่ค่อยดี ผมก็เลยคิดว่าจะต้องหาวิธีการจัดการ อันดับแรกคือต้องจัดการพวก ปรับสภาพไม่ให้เชื้อรามัน มันมันโตในดินนะครับพวกต้องหาโดโลไมต์หาอะไรมา มาใส่มันสักหน่อยหนึ่ง ปรับสภาพดินปรับสภาพดิน ดินปลูกแล้วปลูกแต่ผักหวานไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับไม่ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ มีพืชอย่างอื่นเข้ามา ต้องจัดการนะครับต้องจัดการ ผมหลังๆจะมาเน้นพวกไม้เบญจพรรณละนะครับผักหวานยังไงผมก็ต้องซ่อมนะครับโซนนี้ซ่อมซ่อมแล้วจัดการเรียนรู้เรื่องดินใหม่ นะครับมีมะค่ามีต้น พยุงต้นแดงนะครับ หลังๆก็จะมาเน้นพวกเต็งพวกรังนะครับกะว่าจะเอาป่าเบญจพรรณด้วยนะครับเอาป่าเบญจพรรณ อันนี้ได้ต้นกล้าไอ้พวกนี้ต้นอันนี้คือต้นเต็งนะครับต้นเต็งไม่ใช่ต้นเค็งนะครับต้นเต็ง อันนี้ต้นเต็ง ต้นเต็งก็ยังเหลือๆอยู่เล็กน้อยนะครับเมื่อเช้าก็เอาพวกต้นใหญ่ๆไปลงดินหมดละ นี่ครับมันอยู่ใน ในกล้านาน นะครับ เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องถอนไปเนี่ยครับ รากมันยาวแล้ว นะครับ พวกนี้ไม่แยกแยกช้านี่ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับเนี่ย ต้นไม้ยืนต้นเนี่ยนะครับ ไม่มีอะไรง่ายนะครับไม่มีอะไรง่ายเรียนรู้กันไป ครับ เรียนรู้ ปลูกป่าก็เข้าใจธรรมชาติมากขึ้นนะครับ เป็นธรรมดาเป็นธรรมดาเป็นธรรมดา <laughs> ครับผม ได้ไปเสียบเสียบเหน็บเหน็บไว้นะครับ อ่ะฝากไว้เท่านี้นะครับ เช้านี้ก็ดูยาวๆไปนะครับตั้งแต่ต้นกล้ายันต้นใหญ่ อ่าฮะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสวนผักหวานป่าบ้านพระยืนนะครับจังหวัดขอนแก่น ถ้าใครว่างก็แวะมาชมได้นะครับช่วงนี้ สวนก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับ <laughs> ก็ไม้ป่าเริ่มเริ่มเยอะขึ้นนะครับ สร้างความร่มรื่น ไร่นาก็พอได้ทำกินครับเน้นทำน้อยแต่ได้ปริมาณคุณภาพไว้ก่อนนะครับ โอเคครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ